สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงศาสตร์ของตัวเลขและความสัมพันธ์ระหว่างเลขหลักสิบและเลขท้าย ที่ส่งเสริมกันตามวันเกิดนะคะ ทั้ง 7 วันค่ะ การเข้าใจความสัมพันธ์นี้จะช่วยให้เราสามารถเลือกเบอร์โทรศัพท์ หรือหมายเลขที่ส่งเสริมโชคลาภและความสำเร็จในชีวิตของเราได้นะคะ ศาสตร์ตัวเลขนะคะ เป็นการศึกษาความหมายของตัวเลข และอิทธิพลของมันที่จะมีผลต่อชีวิตของมนุษย์ ในเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ และเรื่องของความรักนะคะ ความหมายของเลข1ความเป็นผู้นำ ความมั่นใจ ความหมายของเลข2นะคะ คือความอ่อนโยน ความร่วมมือ ความหมายของเลข3ความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร ความหมายของเลข4ความมั่นคง ความรับผิดชอบ ความหมายของเลข5คือการเปลี่ยนแปลง ความยืดหยุ่น ความหมายของเลข6นะคะ ความรัก ความเข้าใจ ความสมดุลค่ะ ความหมายของเลข7คือ พลัง ความลึกลับ การค้นหาความจริงค่ะ ความหมายของเลข8คือความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยค่ะ ความหมายของเลข9คือความเมตตาและความเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ หลักสิบนะคะ ตำแหน่งที่2ในเบอร์โทรศัพท์ หรือหมายเลขอื่นๆ มักจะแสดงถึงภาพลักษณ์ภายนอกค่ะ และพลังชีวิตโดยรวม เลขท้ายนะคะ ตำแหน่งที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 และที่ 6 นะคะ มีบทบาทนะคะ ในการเสริมพลังหรือปรับสมดุลให้กับเลขหลักสิบค่ะ เราจะมาวิเคราะห์นะคะ ตามวันเกิดกันนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ลักษณะนิสัยจะเป็นผู้นำค่ะ ใจร้อน มีความมั่นใจสูง เลขหลักสิบมงคลนะคะ ได้แก่เลข 15 19 51 59 เลขท้ายนะคะที่ส่งเสริมนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็คือเลข 1 เลข 5 เลข 9 ค่ะ เลขเหล่านี้นะคะจะช่วยเสริมความมั่นใจและความเป็นผู้นำโดยเฉพาะเลข 1 และเลข 5 ที่ช่วยเพิ่มพลังและความกระตือรือร้นค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ลักษณะนิสัยเป็นคนอ่อนโยน อ่อนไหว รักสงบ ตัวเลขหลักสิบนะคะ มงคลนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ ก็คือเลข 24 42 26 62 เลขท้ายที่ส่งเสริมนะคะ ก็ได้แก่เลข 2 เลข 4 เลข 6 ค่ะ เลขเหล่านี้นะคะ จะช่วยเสริมความสงบ และความสมดุลในชีวิต โดยเฉพาะเลข 2 และเลข 6 ค่ะ ที่จะช่วยเพิ่มความอ่อนโยน และความรักให้ค่ะ ท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ ลักษณะนิสัยเป็นคนกล้าหาญกระตือรือร้น ใจเร็ว กล้าได้กล้าเสีย กล้าลงทุนค่ะ เลขหลักสิบมงคลนะคะ ได้แก่เลข 35 53 45 54 เลขท้ายที่ส่งเสริมค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารก็คือเลข 3 เลข 5 เลข 4 ค่ะ เลขเหล่านี้นะคะ จะช่วยเสริมในเรื่องของความกล้าหาญความกระตือรือร้น โดยเฉพาะเลข 3 และเลข 5 ที่จะช่วยเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ และความยืดหยุ่นได้ค่ะ ท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ ลักษณะนิสัยเป็นคนฉลาดเจรจาเก่งคล่องแคล่วว่องไวค่ะ เลขหลักสิบมงคลนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันก็คือ เลข 26 62 56 65 เลขท้ายที่ส่งเสริมนะคะ ก็คือเลข 2 เลข 6 เลข 5 ค่ะ เลขเหล่านี้นะคะ จะช่วยเสริมความฉลาด และความสามารถในเรื่องของการเจรจา การติดต่อ การสื่อสารต่างๆ โดยเฉพาะเลข 5 ที่ช่วยเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ไอเดียแปลกใหม่ค่ะ ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน ลักษณะนิสัยนะคะ เป็นคนลึกลับ มีญาณสัมผัสพิเศษนะคะ ติดต่อสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ สิ่งลึกลับต่างๆได้ เลขหลักสิบมงคลก็คือเลข 09 90 79 97 เลขท้ายที่ส่งเสริมนะคะ ก็คือ เลข 0 เลข 9 เลข 7 ค่ะ เลขเหล่านี้จะช่วยส่งเสริมเรื่องของความลึกลับ ศาสตร์ลึกลับ สิ่งที่มองไม่เห็น และความเข้าใจลึกซึ้ง โดยเฉพาะเลข 7 ค่ะ ที่ช่วยเพิ่มความสงบภายในจิตใจค่ะ วันพฤหัสบดีนะคะ ลักษณะนิสัยเป็นคนมีเหตุมีผล รักความสงบ รักความยุติธรรมค่ะ เลขหลักสิบมงคลนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี ก็คือเลข 15 51 59 95 และเลขท้ายที่ส่งเสริมนะคะ ได้แก่เลข 1 เลข 5 เลข 9 ค่ะ เลขเหล่านี้นะคะ จะช่วยเสริมเรื่องของความเมตตา เรื่องของภูมิปัญญานะคะ ปฏิภาณไหวพริบนะคะ ความคิด ความยุติธรรม โดยเฉพาะเลข 9 ที่ช่วยเพิ่มความเข้าใจและการยอมรับค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ ลักษณะนิสัยเป็นคนที่มีเสน่ห์อ่อนโยน อ่อนหวาน เลขหลักสิบมงคลนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ ได้แก่เลข 24 42 36 63 และเลขท้ายที่ส่งเสริมนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ก็คือ เลข 2 เลข 4 เลข 6 ค่ะ ตัวเลขเหล่านี้นะคะ จะช่วยเสริมความมีเสน่ห์ ความสมดุล อ่อนโยนนะคะ โดยเฉพาะเลข 6 ค่ะ ที่ช่วยเพิ่มเรื่องของความรัก และความเข้าใจเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันค่ะ ส่วนท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ วันเสาร์จะเป็นคนที่มีลักษณะนิสัย เข้มแข็ง ดุดัน แข็งแกร่งนะคะ ไม่ยอมแพ้นะคะ อดทน เลขหลักสิบมงคลนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ก็คือเลข 39 93 59 95 และเลขท้ายที่ส่งเสริมนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ก็คือเลข 3 เลข 9 เลข 5 ค่ะ เลขเหล่านี้นะคะ จะช่วยเสริมความเข้มแข็ง ความมั่นใจ โดยเฉพาะเลข 5 นะคะ ที่ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นและการปรับตัวค่ะ ทุกท่านลองเอาเลขที่เราอธิบายพวกนี้นะคะ ไปลองใช้ในชีวิตประจำวันดู ไม่ว่าจะเป็นเลขรถ เลขบ้าน เบอร์มือถือต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ได้ผลยังไงมาบอกกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามนะคะ